สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบรถครอบครัวจาก 2 ค่าย 2 รุ่น คันแรกคือ Isuzu Mu-X 3.0 DVD Navy ปี 2018 มาฟัดกับ Mitsubishi Pajero 2.4 GT Premium ปี 2019 ราคาออกห้างป้ายแดงเจ้านี่แพงกว่า แต่ณวันนี้ราคาขายมือ 2 เท่ากันอยู่ที่ 799,000 บาท มาดูกันครับว่า 2 รุ่นนี้อะไรแตกต่างกัน ออปชั่นใครดีกว่าใครน่าใช้กว่า แต่ที่แน่ๆ Isuzu เนี่ย ถ้าขับ D-Max จะบอกเป็นพ่อแม่น้อง All New พอขับ Mu-X บอกว่าเป็นรถคนแก่ซะงั้น โลกมันไม่ค่อยยุติธรรมเลยครับ มาครับเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบออปชั่นของ 2 คันนี้กัน
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
เริ่มที่ Isuzu Mu-X ครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 3,000 ซีซี ให้กำลังแรงม้าสูงถึง 177 แรงม้า พร้อมแรงบิด 380 นิวตันเมตร ปี 2018 ราคาออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ 1,374,000 บาท วันนี้ผ่านมา 5 ปีครับ เป็นมือ 2 ราคาอยู่ที่ 799,000 บาทครับ ทางฝั่งห้องเครื่องของเจ้า Mitsubishi คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,400 ซีซีแต่ให้แรงม้าเยอะกว่าครับ Pajero เขาจะให้แรงม้าอยู่ที่ 181 แรงม้า และแรงบิดที่มากกว่าอยู่ที่ 430 นิวตันเมตร ราคาออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ 1,479,000 บาท ปีใหม่กว่า 1 ปีด้วย แต่วันนี้ราคาเท่ากันอยู่ที่ 799,000 บาท แต่จะบอกอย่างนี้ครับ เท่ากับว่า Pajero ราคาตกเร็วกว่า Isuzu Mu-X ครับ เริ่มต้นดู Mu-X ที่หน้ารถกันบ้างครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ feeling ถ้ามองครึ่งคันนึกว่ารถกระบะเหมือนกันนะครับถัดมามีไฟ daylight นี่นะครับ มีไฟเดินเส้นตรงนี้ด้วย อันนี้ดูสวยงามนะไฟหน้าเขาออกแบบมาดีมากๆ โคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับมาดูกันต่อที่ตัวล้อเลย ล้อก็จะให้เป็นล้ออัลลอยนะลวดลายเนี่ยก็คือไม่มีเลยนะครับ เขาก็จะบอกว่าเป็นรถผู้สูงอายุนะ อันนี้ก็จะให้เป็นล้อ 18 มาก็เป็น 26560 R18 นะครับก็ดูเรียบๆหรูๆนะครับ ยิ่งรถเป็นสีนี้ด้วยก็คือเข้ากันดีมากๆ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวบานใหญ่ด้วยของเขาจะเป็นครอบโครเมียม มาได้เสริมข้างก็คือมีมาให้นะครับ ด้ามจับประตูเป็น keyless คันนี้ก็จะมีเป็น roof rack ให้มาด้วยนะ rack หลังคานะครับผม ดูทรงจากทางด้านข้างเนี่ย คือ MU-X อ่ะรู้สึกว่ามันเหมือนจะสั้นลงไปกว่า Mu 7นะครับ แต่ว่าพอมันดูแล้วมันดู balance นะ มันดูแบบไม่ได้เป็นรถยาวเกินไป ดูแล้วโดยรวมเป็นรถที่เหมาะกับผู้ใหญ่ขับนะครับในโฉมนี้นะครับ ก็ดูสวยดีไปอีกแบบนะครับ มาดูในฝั่ง Mitsubishi ได้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าน่าจะชนะขาดในเรื่องนี้ เรื่องแรกเลยคือด้านหน้าก่อน ก็เป็นโครเมียมคาดแล้วก็โลโก้มิตซูเหมือนเป็นคริสตัลเคลือบอยู่นะครับ และจุดที่ชนะคือเรื่องนี้เลยครับ กล้องรอบคันกล้อง 360 องศา หน้ารถมีกล้องด้วย กระจกมองข้างก็มีกล้องนะ เดี๋ยวไปดูกัน นี่การตกแต่งด้านหน้านะครับมิตซูโฉมประมาณเนี้ย ถ้าว่ากันตามตรง ดูทั้งสองคันอะถ้าดูครึ่งคันมันเหมือนเป็นรถกระบะเนาะไททันก็สวยดูการตกแต่งของเขานะครับ ด้านหน้า ปาเจโร่ให้เซ็นเซอร์มาด้วย ให้ที่ฉีดน้ำล้างไฟหน้ามาด้วย ไฟ daylight มีเหมือนกันโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์เหมือนกัน ไฟเลี้ยวมีเหมือนกัน มาดูกันต่อ ล้อ อันเนี้ยเขาจะดูแบบมีความสปอร์ต มีความวัยรุ่นดูกลุ่ม ฐานแบบผู้บริโภคอายุน้อยกว่า MU-X นะครับ ล้อเป็นลาย two-tone ด้วยนะครับนี่นะครับ ล้อก็เป็นล้อขอบ 18 เท่ากันนะ ซีรีส์ยางก็เป็น 265 60 R18 ซีรีส์ยางเหมือนกัน แต่ตัวล้อต่างกัน อันเนี้ยผมมองว่าถ้าสมมติคุณซื้อไปเปลี่ยนล้อเองนะ ไปใส่ TE37 อย่างเงี้ย อันเนี้ยอาจจะไม่มีข้อแตกต่าง แต่ถ้าคุณไม่คิดจะเปลี่ยน อันนี้เขาให้มาสวยกว่า แต่ถ้าอยากเรียบหรู MU-X ดีกว่านะครับ กระจกมองข้างเป็นครอบโครเมียมเหมือนกัน MU-X จะเป็นทรงเหลี่ยม อันนี้เขาจะมีความกลมๆเนาะ มีไฟเลี้ยวเหมือนกัน ที่ผมบอกไปเขามีกล้องนะครับ ใต้กระจกมองข้างก็มีกล้อง คันนี้กล้องรอบคัน ฟังก์ชันชนะขาดเลยอะ ด้ามจับประตูเป็น keyless เหมือนกันนะครับ มี roof rack เหมือนกัน บันไดเสริมข้างเหมือนกัน แต่อันนี้นะครับบันไดเสริมข้างผมบอกก่อน ผมเปรียบเทียบใกล้ๆเลยอะดู ผมว่าบันไดเสริมข้างของ MU-X สวยกว่า อันนี้ความชอบส่วนตัวนะครับ ก็สรุปให้ว่านะ เอาแบบทุกอย่างมาประมวลรวมกัน ถ้าเอาที่ออปชันนะ มิตซูบิชิชนะเลิศเลยกล้องรอบคันเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับผม ถัดมาเปรียบเทียบท้ายรถครับ เริ่มต้นที่ท้ายรถของ Isuzu Mu-X ครับ อย่างแรกคืออ่ะล้ออะไรยางอะไรอยู่ด้านใต้เนาะ อ่ะไฟท้ายก็ขนาดใหญ่นะ เป็นหลอดไส้อ่ะก็มีข้อดีหลอดไส้คือ maintenance ถูกเนาะ MU-X ก็ให้กล้องมองหลังมานะครับ ถึงจะไม่มีกล้องรอบคัน แต่มีกล้องมองหลังให้มา ผมจะบอกก่อนว่าข้อดีข้อเสียของการมีกล้องรอบคันกับกล้องมองหลังเพียงอย่างเดียวเนี่ยมันต่างกันยังไงรู้ไหม ถ้าเป็นกล้องรอบคันหน้าจอคุณจะถูกแบ่งพื้นที่ไปใช้เป็นกล้องรอบคัน แต่ถ้าเป็นกล้องมองหลังอย่างเดียว คุณจะดูภาพกล้องมองหลังเต็มๆแบบสบายๆนะ ก็ไม่ได้เป็นจุดด้อยเลยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำนะครับอ่ะก็มีไฟเบรกดวงที่3นะครับ มี shark fin นะครับ มีปัดน้ำฝนนะครับ มีไล่ฝ้านะ เดินเส้นโครเมียม แล้วก็เปิดดูทางด้านท้ายรถนะครับ โอเค ก็จะเป็นเบาะ3แถวนะ ตามสไตล์ของรถอยู่แล้วนะครับ การพับเบาะก็ดึงแค่นี้นะครับ แล้วก็สามารถพับลงไปได้เลยนะ พื้นที่ด้านหลังก็จะแบบเป็นแนวราบอย่างนี้เนาะไว้เก็บของนะ เพราะว่ามันจะมีกล่องนูนๆขึ้นมาจากตรงนี้นะครับ เปิดขึ้นมาก็สามารถเก็บของได้อะไรได้นะ มีช่องชาร์จไฟมาให้นะครับ อันนี้ก็คือด้านหลังของ Isuzu Mu-X เนาะ แต่วันนี้ผมไม่ได้เอาคันนึงมา compare ก็คือเจ้า Fortuner เพราะราคาแรงกว่าชาวบ้านนะ แต่ Fortuner เขาจะเป็นการพับเบาะขึ้นด้านข้างเนาะ Mu-X จะเป็นพับอย่างนี้ ก็จะสูญเสียพื้นที่เก็บของแนวสูงแล้วกันนะครับไปดู Pajero มาดูฝั่ง Pajero กันบ้างครับ อย่างแรกคือไฟท้ายเขาจะแบบ จะยาวไปไหน ใหญ่ยาวไปไหนนะเหมือนหุ่นยนต์นะครับไฟเลี้ยวก็เป็นหลอดไส้นะ maintenance ถูก อันนี้ความแตกต่างชัดเจนดูข้างๆกันเลย Pajero ไฟของเขาจะไม่เกยมาที่ฝาท้ายนะ ถ้าเป็น Isuzu เนี่ยคุณเห็นไหมเส้นมันต่อกันแต่มันจะเกยเข้าไปที่ฝาท้าย ถ้าเปรียบเทียบในแง่การ maintenance นะครับ ผมมองว่าการที่มันไม่เกยเข้ามาที่ฝาท้ายไม่ไปในส่วนอื่นเนี่ยผมอาจจะมองว่ามัน maintenance ง่ายกว่าถูกกว่าอะไรที่มันแบบไม่ไปยุ่งกับส่วนอื่นเนาะผมมองว่า Pajero ข้อนี้ ดีนะ ออกแบบมาดี แต่ก็ได้ความใหญ่อยู่นะเขาเลยใช้เป็นแนวยาวแทนเหมือนรถตู้นะครับPajero ก็จะมีเซ็นเซอร์ท้ายให้มาด้วย นะครับ และสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือล้ออะไหล่จะอยู่ด้านล่างเนาะ นะอยู่ด้านล่างมีล้ออะไหล่เหมือนกันนะครับ Pajero กล้องมองหลังก็ให้มาเหมือนกันนะครับปัดน้ำฝนหลังมีเหมือนกันนะครับไล่ฝ้ามีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเปิดฝาท้าย Pajero ขึ้นมาดูบ้างนะฮะ ก็เป็นโช้คฝาท้ายเหมือนกันนะครับ อันเนี้ย ค่อนข้างจะคล้ายคลึงกันเลยล่ะ ก็คือการพับเบาะเห็นไหม การพับเบาะจะคล้ายคลึงกันเลย มันจะมีกล่องนูนขึ้นมานะเนี่ยก็เป็นช่องเก็บของได้นะ มันจะมีกล่องนูนขึ้นมา ถ้าอยากดึงขึ้นมาก็ไม่ยาก เนี่ยก็ดึงขึ้นมาก็เป็นเบาะแถว3แล้วนะครับ นะ คล้ายๆกันเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูเปิดเปรียบเทียบเลยดีกว่า มันจะมีกล่องนูนขึ้นมาเหมือนกันนะก็จะสูญเสียพื้นที่เก็บของในแนวสูงมันเหมือนกันนะครับ ในจุดนี้นะครับ ถ้าให้มองนะครับผมมองเรื่อง กล้องมีเหมือนกันอะไรเหมือนกันงั้นผมขอ เอาเรื่องของการ maintenance ที่ผมแจ้งไปแล้วกันก็คือไฟท้ายนะครับมันไม่เกยเข้าไปที่ฝาท้ายนะ ก็มองว่า Pajero ชนะแล้วกันนะครับในเรื่องของออปชันและการใช้งาน ตอนนี้ผมอยู่ภายใน Isuzu Mu-X ครับพื้นที่ก็เหลือประมาณ กำปั้นหนึ่งนะสำหรับ headroom นะ การตกแต่งก็เบาะหนังนะครับนี่นะครับก็เป็นเบาะหนังแล้วก็เบาะคนขับก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ คอนโซลนะครับ อันนี้จะเป็นหุ้มหนังนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไฟเบอร์ขึ้นรูปนะครับตรงนี้จะเป็นหุ้มหนังมีเก๊ะบนแล้วก็เก๊ะล่างนะครับ หน้าจอก็ขนาดกำลังดีนะครับมีช่องใส่ CD DVD นะครับ แอร์เป็นระบบออโต้นะครับผมชอบการดีไซน์แอร์ของ Mu-X เป็นพิเศษเนี่ยผมชอบอะไรที่มันกลมๆอย่างเงี้ยดูใช้งานง่ายเข้าใจง่ายถ้าผมซื้อรถคันนี้มาวันแรกผมคิดว่าผมจะสามารถใช้รถคันนี้เป็นเลยในทันทีไม่ต้องทำความเข้าใจอะไรทุกอย่างมันดู simple ไปหมดนะครับเกียร์นะครับนี่ครับเกียร์ออโต้ shift เป็น manual ได้นะครับ พวงมาลัยนะครับขนาดใหญ่นะครับแต่อย่างหนึ่งที่ผมต้องบอกคือ Isuzu พวงมาลัยหนักมากนะถ้าจะเปรียบเทียบกับค่ายอื่นนะ Isuzu พวงมาลัยหนักมากนะครับไฟก็มี ไม่มีระบบออโต้แล้วกันนะ Isuzu จะไม่มีระบบไฟหน้าออโต้ก็ต้องเปิดเอง จะเอาไฟ daylight จะเอาไฟส่องสว่างด้านหน้านะครับ ก็ต้องหมุนเองแล้วกัน โอเคนะครับ กระจกก็ออโต้ฝั่งคนขับนะครับ กระจกมองข้างสองฝั่งก็เป็นปรับและพับไฟฟ้า ก็ Isuzu จะเน้นความ simple นะครับนี่กระจกหน้ารถนะครับ ก็จะมีกล้องถ่ายด้วยนะ เราสามารถปิดจอนี้ไปก็ได้ถ้ามันสะท้อนแสบตานะ กระจกก็เป็นกระจกตัดแสงออโต้ให้มานะครับ มีไฟส่องสว่างภายในรถนะครับ มีกระจกแต่งหน้านะครับ เฉพาะฝั่งผู้โดยสารคนขับไม่มีครับ กะว่าคนขับต้องเป็นผู้ชายแน่เลยนะ เจ้า MU-X นะครับ ทีนี้เราไปดูทางด้านหน้าของ Pajero กันบ้าง มาดูในฝั่งของ Pajero กันบ้าง โทนสีคนละสีเลยครับ อันนู้นเขาจะดูสว่างดูเป็นผู้ใหญ่ อันนี้จะดูสปอร์ตดูดุดัน นะ เริ่มจากเบาะหนังเลย เห็นไหมชัดเจนนะอันนี้เบาะหนังชัดเจนนะครับ เป็นสีแบบเข้มเลยโทนเข้มเน้นโทนเข้มเบาะปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับพื้นที่ headroom ก็เหลือพอๆกันนะต่างกันนิดเดียวไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับ Pajero เหลือเยอะกว่านะแต่ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นคอนโซลครับ อันนี้จะเป็นไฟเบอร์ขึ้นรูปหมดเลยนะ แล้วก็ในส่วนของเกจเนี่ยเกจเก็บของจะมีแค่เกจล่างนะครับของ Pajero นะครับหน้าจอตรงกลางมีเหมือนกัน และที่ผมบอกไปเลยนะครับก็คือ พอเปิดกล้องรอบคันอ่ะ จอมันเล็กมันมองไม่ชัดหรอกนะถ้าเทียบกับกล้องมองหลังอย่างเดียวอ่ะนะก็อันนั้นอาจจะใหญ่กว่า แต่มันกดปรับครับเลือกได้แล้วกัน มันสามารถเลือกได้ให้โชว์อะไรเนาะแล้วก็ลืมบอกเมื่อกี้ MU-X มี Navigator เหมือนกัน Pajero ก็มีเหมือนกัน แต่ในส่วนนี้ผมคิดว่านะ อย่างผมอะถ้าขับรถอยู่ผมคงไม่มองมาทางนี้ ผมจะมองอย่างนี้แล้วก็เหลือบไปแค่นี้ ผมจะเอาโทรศัพท์วางไว้ตรงนี้เนาะเปิด Google Map ดีที่สุดนะครับ โอเค แอร์นะครับ การดีไซน์ช่องแอร์เฮ้ยไม่ใช่ดิการดีไซน์ปุ่มปรับแอร์ ผมว่า MU-X สวยกว่าเยอะ อันนี้มันดูแบบ ก็เหมือนรถกระบะไททันอย่างไรอย่างนั้นเลยนะครับ ดู easy มากๆนะ ดูไม่ปรับเปลี่ยนเลยแอร์ก็เป็น Dual Zone นะครับ นี่นะครับ แล้วก็อันเนี้ยจุดเด่นที่เขาชนะ MU-X เลย เขามีระบบ Nano E ระบบฟอกอากาศภายในรถยนต์ Mitsubishi ให้มา MU-X ไม่มา อาจจะมองได้ว่ามิตซูเขาผลิตแอร์เนาะเทพเจ้าแห่งแอร์อยู่แล้ว รู้จักกันดีนะ เขาก็เลยทำออกมาได้ดีนะครับผมพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังเนี่ย ขนาดรถจอดอยู่ยังหมุนง่ายเลยคุณผู้ชมคิดดูนะ แล้วก็ Pajero ให้ Paddle Shift หลังพวงมาลัยมาด้วยครับนี่นะครับ MU-X ไม่ให้นะ แล้วก็คันนี้ก็จะมี เรดาร์นะครับ Adaptive Cruise Control นะ ให้มา MU-X ไม่ให้ ทำไมเนาะอ๋อ แต่ราคาเปิดตัวเขาแพงกว่าอย่างที่ผมแจ้งไปนะ แต่ตอนเป็นมือสองราคาเท่ากันเฉย ปีก็ใหม่กว่า แต่ราคาร่วงกว่าเนาะงงไหม งงเหมือนกันนะครับกระจกตัดแสงออโต้มีมาให้เหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้นะก็ ไม่ได้ลำเอียงแล้วกัน ผมว่า Pajero ชนะ นะฟังก์ชันอะไรเขาเยอะกว่าจริงๆนะครับ อันนี้ต้องยอมรับนี่เบรกมือก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับ Pajero ออปชั่นเยอะกว่า ในส่วนของในรถผมยังให้ Pajero ชนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของเบาะแถว 2 ของทั้งคู่นะครับ มาดูออปชันก่อนเขาก็มีปุ่มปรับแอร์เนาะมีไฟส่องสว่างมีหน้าจอนะครับ อันนี้คือการติดนะดูแข็งแรงมากๆนะเนี่ย ไม่กระดิกเลยนะครับ โอเค หลังเบาะก็จะมีที่แขวนถุงลูกชิ้นนะครับ ก็โทนสีอะโทนสีมันก็จะเป็นแบบ ดูสว่างสว่างนะก็เหมือนยินหยางกันเลยนะครับสองคันนี้นะครับอ่ะตรงกลางเขาจะมีช่องเสียบชาร์จ USB 2ตำแหน่งแล้วก็มีนี่ครับเป็นช่อง AC ก็คือเสียบปลั๊กไฟได้เลยนะให้มาด้วยนะครับ พื้นที่การนั่งด้านหลังก็โอเคนะครับ แต่ก็ไม่ได้สบายมากนะ เพราะผมรู้สึกว่าอย่างที่ผมแจ้งไปเลยว่า Mu-X เหมือนมันจะสั้นกว่า Mu 7 อีกเนาะ มันสั้นลงนะ พื้นที่ขาผมก็เลยเหลือน้อยนิดหน่อยนะครับไปดูในฝั่งของ Pajero กันบ้าง ตอนนี้ผมอยู่ภายใน Pajero นะครับ ผมก็รู้สึกว่าพื้นที่ Pajero ไม่ได้ต่างจาก Mu-X อะไรมากมายนะมาดูออปชันกันดีกว่า นี่ปุ่มปรับแอร์อยู่นี่ครับ ปุ่มปรับแอร์เขาจะดูแบบ ดูมีความดิจิตอลมากกว่านิดๆนะครับ มากกว่า Mu-X นะครับจอหลังมีเหมือนกัน นี่ครับ ก็ติดมาได้แบบแข็งแรงทนทานเหมือนกันนะ อันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับนี่ ช่องเสียบชาร์จ USB 2 ช่องเหมือนกันเป๊ะเลยตรงกลางนะครับ แล้วก็นี่ด้านหลังเขาให้เป็น power outlet Mu-X ให้ปลั๊กไฟ ออปชั่นไม่ค่อยต่างเลย นะ แต่ว่ามันต่างกันเล็กๆ น้อยๆ ถ้าเบาะแถวหลังผมให้ Mu-X ชนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ PPV 2 ค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง Isuzu Mu-X และ Mitsubishi Pajero ถ้าจะเลือก Isuzu ก็ด้วยเหตุผลแบรนด์เจ้าตลาด รู้กันว่าอะไรเขาถูกอะไรหาง่าย เครื่องทนทานใช้ได้สัก 800,000 900,000 โลสบายๆ แต่ถ้าเลือก Pajero ออปชั่นเขาเยอะจริงๆ ต้องบอกเลยว่ากำลังนิยม ถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกคันไหน ถ้าเป็นผม เลือกไม่ถูกอ่ะ อันนี้ก็อยากได้ อันนี้ก็อยากได้ แต่ที่แน่ๆ เดี๋ยวย้ำอีกทีดีกว่า คันนี้ Mu-X 3.0 ปี 18 DVD Navy ราคา 799,000 บาท อันนี้ปีใหม่กว่าปี 19 ราคา 799,000 บาท คันนี้กล้องรอบคัน คันนี้ไม่มีกล้องรอบคัน มีกล้องหลัง แต่ราคาแข็งกว่าเยอะ เพราะอะไรก็ไม่รู้ ถ้าเป็นคุณล่ะครับ คุณจะเลือกใครระหว่าง Isuzu Mu-X กับ Mitsubishi Pajero คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยดีกว่า เลือกไม่ถูกจริง ๆ